พี่ออมหยิบอะไรคะ
น็อตครับ
ตัวละเท่าไหร่คะพี่เนี่ย
ตัวละ5 บาทจ้า
ตัวละ5 บาทหยิบให้ใครเนี่ย
ลูกค้าสิ
สั่งทางไหนคะพี่
เพจจ้ะ
เพจตัวละ5 บาทลูกค้าสั่งกี่บาทคะเนี่ย
เขาสั่ง20 ตัว
20 ตัวเลยเหรอพี่
ใช่
2 4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ตัวแล้วนี่
อืม จ้า
19 20นะคะนี่ ลูกค้าสั่งน็อต20 ตัวนะคะ ลูกค้านี่ทุกคนดู น็อตตัวละ5 บาทนะคะ ลูกค้า น็อตตัวละ5 บาทนี่เลย ใส่ถุงให้ค่ะนี่10 20ไม่นับละ
อืม
ไปจ้า นี่เนาะตัวละ5 บาทนะคะ จะส่งให้นะ ทักเพจเจ๊ฝ้ายพร้อมจบหรือว่าเพจบอยไบได้เลยนะคะ ตู้นี้5 บาทหมดเลยจ้า